สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวลำโพงนะครับวันนี้เรามีด้วยกัน2ตัวก็คือ1จะเป็น doss Pie ครับชื่อรุ่นก็เป็น DS-1166 ครับอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น doss motion DS-1209 ครับ เรามาดูสภาพรอบๆกล่องไม่ใช่ดูคุณสมบัติของตัวลำโพงนี้กันครับ อันนี้จะมีหมายเลข serial เลขรุ่นแล้วก็มีเบอร์ติดต่อของโรงงานอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็นี่ก็จะเป็น วิธีใช้ตัวลำโพงครับอันนี้ก็จะเป็นFull Range of Sound แล้วก็ จะเป็นแบตอยู่ได้ถึง4ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ตัวต่อไปก็จะเป็น doss motion ครับ doss ตัวนี้ก็จะมีเหมือนกัน อันนี้เป็นลำโพง3วัตต์คูณ2แล้วก็มีรอบๆนี้ครับ เรามาเริ่มที่ตัวไหนก่อนดีตัวนี้แล้วกันตัวนี้มันจะเป็นกล่องข้างในครับกล่อง พอเราเปิดออกมาเราก็จะได้ เราก็จะเห็นนะครับ มันจะเป็นกล่องประกบคู่ครับ มันจะมีสายinput เข้าตัวลำโพงแล้วก็มี USB สาย USB แล้วก็จะมี คู่มือนี้ก็แผ่นใหญ่เอาเรื่อง เอาเป็นว่าดูแค่นี้แล้วกันครับก็ ต่อไปก็จะเป็นตัวลำโพง เราเก็บอันนี้เข้าไปก่อน ตัวลำโพงก็จะเป็นยางอย่างดีครับยางหุ้มตัวลำโพงไว้ครับ แล้วก็จะมีนี่ที่เกี่ยวตะขอเกี่ยวกับกระเป๋าก็ได้เกี่ยวกับอะไรก็ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของปุ่มปรับเสียงหมุนซ้ายลดเสียงหมุนขวาเพิ่มเสียง อันนี้เป็นปุ่มหยุดเพลงเพิ่มเริ่มเพลง แล้วก็เป็นรับสายได้อันนี้ก็จะเป็น ไฟชาร์จ อันนี้เป็นสัญลักษณ์บลูทูธสีฟ้าสี สีเขียวสีแดงครับแล้วก็อันนี้เป็นปุ่มเริ่มเพลงอันนี้ลดเพลง อันนี้ก็จะมีส่วนของไมค์ด้วยครับมีรูไมค์เล็กๆแล้วก็อันนี้ก็ อันนี้ก่อนครับแล้วเสียงเราจะเทสเสียงพร้อมกันทีหลังครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น doss Pie ครับ doss Pie การแกะก็ ไม่น่าจะยาก โหแข็งพอเรื่องเนี่ย โหแน่นครับแน่นจริงจริงก็แกะไปแล้วรอบนึงแต่แกะไม่ออก <laughs> นี่ครับนี่ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วไม่ออกเนี่ย ไม่ออกแป๊บนึงครับ ต้องออก เล็บไม่มีครับเล็บตัดแล้ว ออกมา น่าใช้เวลานาน นี่นะฮะออกแล้วครับ ตอนนี้เราแกะได้แล้ว เราก็จะเปิดออกมา unboxing เราก็จะเอามาดึงออกมาแล้วครับ ก็จะได้นี่คือ DOSS Pie กล่องมันพายเลย มีคุณสมบัติลำโพง 2 วัตต์ 2 ตัว ขนาดลำโพง 1.5 คูณ 2 แล้วก็ built-in stand Bluetooth 2.1 ครับ ก็จะเป็น Lithium Ion Battery อันนี้ก็เทออกมาก็จะมีสาย input output ครับ แล้วก็มีคู่มือ doss Pie ทาง doss แถมให้ คู่มือ แล้วก็ต่อไปเป็นสายชาร์จแบตครับ สายชาร์จ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแกะตัวลำโพงออกมา นี่ สภาพก็มันก็เละพอสมควรนะครับ กล่องแกะมาแล้วรอบหนึ่ง นี่ เราก็จะได้ตัว DOSS Pie ก็ถุงครับ ถุงเหมือนพายเลย อันนี้ค่อนข้างขาดนิดนึง ยัดใส่กลับไม่ทัน มันขาดก่อนนะครับ แล้วก็เราจะดันตูดขึ้นแล้วก็เอาออกมา มันก็ขาด โห unbox ได้ขาดมาก ดันนี่ก็ได้ ฮะ ขาด โอ้ทีงั้นแกะออกเลยก็ได้ โอ้โห ยางหลุด ขออภัยมาที่นี้ครับ <laughs> ยางหลุด และนี่นะครับก็คือลำโพง 2 ตัวที่เราจะมารีวิววันนี้ครับลำโพง doss นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปเราก็จะรีวิวเสียง เปิดลำโพงงั้นเริ่มที่ตัวเล็กก่อนแล้วกันครับ การเปิดก็นี่ครับก็จะเป็นมีปุ่ม on off แล้วก็มี line in แล้วก็เล่น memory card ได้ แล้วก็มีที่เสียบชาร์จ mini USB ครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นขาตั้งนี่ตั้งได้ เราจะให้มันนอนก็ได้ นี่ นอนก็ได้ นี่เราจะมาอ้าวยางหลุด ขออภัยครับยางหลุด แล้วก็เราจะมาเปิดลำโพงกันเลย
蓝牙已准备好。 Bluetooth mode has been on.
เปิดเรียบร้อยครับตอนนี้
等待连接。 Waiting for pairing.
แล้วก็มีไฟขึ้นข้างๆตัวลำโพงนะครับแล้วเราก็จะมาเชื่อมบลูทูธกัน ยางหลุดอีกแล้ว นี่ครับ แล้วก็วาง เราก็มาที่บลูทูธแล้วก็กดบลูทูธ on เราก็จะเจอเนี่ยครับ doss Pie แล้วก็กดเชื่อมเข้าไป แล้วก็รอสักพัก
配对成功。 Paired.
เชื่อมเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะลองเปิดเพลงอยู่ในระยะแบบ เอาเพลงอะไรดีนะ เพลง เพลง เป็นเพลง สีเทานะครับสีเทาใครดี เราลองเพลงเวก้าครับ เพลงนี้ครับ เวก้าผับ เราจะปรับที่วอลลุ่ม 50% เราจะเพิ่มเสียง อันนี้ก็คือถ้ากดตรงนี้ไปคือ ดันขึ้นครั้งหนึ่งก็คือเพิ่มเสียงครับ ถ้าดันลงสุดก็ ลดเสียง นี่คือการลดเสียง ถ้าเราเพิ่มเสียงให้สุดก็ กดให้สุดครับ สุดแล้ว ล้ม นี่ครับ เราจะตั้งไว้ เราปรับวอลลุ่มสุดนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันเต้นได้ครับ <laughs> เนี่ยครับเราก็จะลดเสียง นี่นะครับก็จะเป็น เสียงของเจ้าตัว doss Pie ครับ ก็ขนาดก็จะเป็นขนาดเล็ก เล็กกระทัดรัดก็เท่ากับฝ่ามือ จับได้ประมาณนี้ครับ ก็ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ้าวยางหลุดอีกแล้วอันนี้ก็จะเป็นการถอดยางได้ครับแต่ไม่แนะนำให้ถอดเพราะว่ามันเสียง่าย อันนี้ก็จะเป็นสภาพครับ อันนี้ก็ ถ้าเทียบกับฝ่ามือ ก็เดี๋ยว เอาไว้ก่อนก็ได้อันนี้ก็จะเท่ากับฝ่ามือถ้าฝ่ามือใหญ่นะครับก็เท่ากับนิ้วเลย อันนี้ก็จะเป็น ตั้งก็ได้อันนี้นอนก็ได้ไว้นอน อันนี้ก็ถ้าถือกระชับมือก็เกินนิดนึงก็ สบายครับกระชับบางดี นะครับต่อไปก็จะเป็นตัว doss Waterproof ก็ต่อมานะครับจะเป็น Doss Waterproof สภาพรอบข้างก็จะเป็นยางอย่างดีครับ อันนี้ก็จะเป็น ชื่อรุ่นแล้วก็แบตเตอรี่ 100 มิลลิแอมป์ นะครับ อันนี้ก็จะมีรู ที่ชาร์จแบต แล้วก็มี memory แล้วก็มี line in แล้วก็มีปุ่ม reset เล็กๆ เห็นไหมเนี่ย มีปุ่ม reset ข้างในเนี่ยครับ จิ้ม reset ครับ แล้วก็เราจะมาเชื่อมต่อกัน กับเจ้า doss Motion เราจะทำการเปิดบลูทูธก่อน เปิดแล้วครับ อันนี้เพิ่มเสียงสุดไปเลย นี่ตั้งได้ เวลาเรานอนก็ได้ครับ ตั้งนี้ เราก็จะมาเชื่อม นี่ครับ เราก็จะ ขึ้น doss DS 1209 แล้วก็กดเชื่อมต่อ นี่ครับ เชื่อมเรียบร้อย doss DS 1209 เราก็จะ รีวิวเสียงกัน ตอนนี้จะปรับ volume ที่ 50% เสียงตัวลำโพง volume เต็ม เริ่มเลยครับ เราจะเพิ่มเสียงที่ 80% นะครับ เราก็จะ โดยรวมก็ ดีครับ เบสแน่น เราปรับที่ 100% นะครับ เราจะลอง surround รอบตัวกล้องนะครับ นี่แหละครับก็จะเป็นตัวนี้ก็กันกระแทกซิลิโคนอย่างดีกันน้ำด้วย แต่ยังไม่ได้ test กันน้ำ กันกระแทกแต่ถ้าจะลองแล้วเดี๋ยวอัดคลิปมาลงให้ดูนะครับ แล้วก็ ใน2ตัวนี้ก็จะเป็น แบตเตอรี่อันนี้ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ น่าจะ800มิลลิแอมป์ครับตัวนี้เป็น1,000มิลลิแอมป์ แล้วก็ ตัวนี้ก็พกใส่กระเป๋ากางเกงได้สะดวก ไม่ยุ่งยาก ตัวนี้ก็อันนี้ก็มีตัวที่หนีบให้ด้วย สามารถ เอาไปไหนก็ได้ เราพกติดไปไหนก็ได้ครับ สะดวก แล้วก็ตอนนี้ก็อันนี้ก็ที่ซื้อราคามาก็ ไม่รู้ราคาเหมือนกันครับก็ลองไปตรวจสอบราคากันดูถ้าจะรู้เดี๋ยวถ้ารู้เมื่อไหร่เดี๋ยว จะไว้ใต้คลิปนะครับก็ราคามันยังไม่แน่นอนตัวนี้ ครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็หาซื้อได้น่าจะง่ายครับ DOSS Pie มันเป็นตัวที่เสียงดีครับเสียงดี ในราคาที่เท่านี้ ตัวเล็กเท่านี้เสียงดีมาก เบสแน่นตึ๊บตึ๊บ ตัวนี้ก็เบสแน่น รวมมายี่ห้อนี้ดี doss Pie กับ doss Waterproof doss Motion เราก็จะจบการนำเสนอไม่จบไหม แล้วก็ต่อไปก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ดีครับ ใช้ได้ แล้วก็จบการนำเสนอ แต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe ไว้นะครับเรามาลุ้นกันว่าคลิปต่อไปจะเป็นตัวลำโพงตัวไหนเรามารอดูกันเลย